วันนี้คึกคักวันนี้คึกคักสวัสดีครับโอ้โหคึกคักสคริปต์หล่นเลยปะโท
สวัสดีค่ะ คือคักจริงเพราะว่าตอนนี้เราต้องฟิตกันแล้วนะคะอีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้แล้วเนี่ยก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะกับมหกรรมฟรีคอนเสิร์ตนะคะ
โอ้โห ครับ ใช่แล้ว ครับผม
ไนน์เอ็นเตอร์เทน Birthday Festival ที่เราไปจัดขึ้นที่ลานพาร์คพารากอนค่ะ
ใช่แล้วครับผมแต่ว่าก่อนอื่นก็ต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้ามาสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ของเรานะครับผมวันนี้อยู่กับเต๋อแล้วก็ออนนะฮะก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยรับรองว่าความมันเนี่ยจะระเบิดขึ้นมาแน่นอนนะฮะที่พาร์คพารากอน SIAMPARAGON นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าศิลปินเนี่ยนะฮะเป็นร้อยชีวิตพร้อมที่จะมอบความสุขให้กับแฟนๆนะครับผมถามว่าศิลปินเนี่ยมีใครบ้างช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าศิลปินเนี่ยมีใครบ้างแต่ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะพี่ฝนนันทกาพิธีกรรายการ
อืม
ไนน์เอ็นเตอร์เทน ของเรานะฮะก็ทำการบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะบริเวณศูนย์การค้า SIAMPARAGON นะครับเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยและความเป็นสิริมงคลก่อนเริ่มงานด้วย
ไปดูกันที่ฝั่งเวทีกันบ้างนะคะ เราก็เตรียมพร้อมที่จะรองรับกองทัพศิลปินทุกค่ายทุกสังกัดค่ะ ที่พร้อมใจจะมาระเบิดความมันในงาน MCOT X SIAMPARAGON Present ไนน์เอ็นเตอร์เทน Birthday Festival นะคะ นี่คือภาพบรรยากาศช่วงเช้าวันนี้นะ
โอ้โห
ว่าตอนนี้เราเตรียมพร้อมเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะทั้งระบบแสงสีเสียงจอ
ครับผม
แอล อี ดี ไซส์บิ๊กเบิ้มคือรอต้อนรับเลยไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนมองเห็นแน่นอน
โอ้โห ครับผมยังไม่หมดนะฮะเพราะระบบถ่ายภาพของเราเนี่ยต้องบอกว่าเต็มร้อยด้วยระบบดิจิตอลผ่านมุมมองสุดอลังการนะฮะเก็บทุกภาพความประทับใจในงานฉลอง ยี่สิบสอง ปี ไนน์เอ็นเตอร์เทน สุดยิ่งใหญ่ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะร้อนนะฮะทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ได้อย่างมีความสุขเลยเพราะว่าเต็นท์ของเราเนี่ยขนาดยักษ์ปกคลุมพื้นที่พาร์คพารากอนนะครับก็สามารถรองรับแฟนรายการ Entertain ได้นับพันคนเลยนะ
ส่วนความรักษาความปลอดภัยนะคะ เรื่องนี้ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรอบงานนะคะ มีการแสดงจุดเข้าจุดออกชัดเจน แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ คอยดูแลถ้าเกิดใครว่ามีเหตุฉุกเฉินอะไรก็เราจะดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
นี่แต่ว่าคราวนี้เมื่อกี้บอกคุณผู้ชมไว้ศิลปินกว่าร้อยชีวิตนะครับผมแต่ว่าผมไม่ไม่สามารถร่ายได้หมดทั้งร้อยชีวิตนะฮะก็เอาเป็นบางส่วนละกันคร่าวๆวันนี้ใครเชียร์ใครเนี่ยก็ต้องรีบมานะครับเพราะกองทัพศิลปินแล้วก็ดาราดังๆเนี่ยมาร่วมงานของเราเพียบเลยทั้งกลัฟคณาวุฒินะฮะกอล์ฟเอฟฮีโร่โบเมลดานุกปายพีคภัทรศยาต้าอูออฟโรดไดมอนด์บูมสหรัฐไทแทนอาลาล่ามัจฉาคาร่าวิสทิกเกอร์เพอร์เซสเติ้ลเฟิร์สวันเก่งน้ำปิงโทมัสก้องรวมถึงบีเฟรนแล้วก็ซังมินชเวนะฮะจากซีรีส์ดังมินดินเหนียวนะครับโอ้โหซังมินดินเหนียวแล้วก็อีกเพียบเลย
คร่าวๆเออ นี่แค่คร่าวๆนะคะแต่ว่าตั้งแต่เมื่อวานจนถึงช่วงเช้าวันนี้เนี่ยศิลปินบางส่วนก็มีการเดินทางมา
คร่าวๆนะ
sound check มา blocking เวทีกันแล้ว ตามที่เห็นนี้เลยเพื่อให้ทุกโชว์เนี่ยเป๊ะสมการรอคอยของแฟนๆนะคะ แล้วก็ยังบอกด้วยนะว่าตื่นเต้นกับงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ดีใจครับเพราะว่าคราวที่แล้วที่เรามาเราก็แบบว่าได้มาโชว์ได้มาเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปีนี้เนี่ยก็มี stage ให้เราได้ perform เล่นเพิ่มกับแฟนคลับด้วยก็ตื่นเต้นมากๆครับที่ได้มา perform อีกรอบหนึ่ง
Nine Entertain น่ารักมาก ๆ ครับที่แบบชวนผมแล้วก็ชวนครอบครัวของ จี เอ็น เอส มามาร่วมงานตลอดเลยครับ ก็แบบแล้วครั้งเนี้ยก็เป็นครั้งที่เราได้มาฉลองวันเกิด birthday ของ Nine Entertain ก็คือบรรยากาศก็จะน่ารักทุกคนก็จะมาเพื่อที่จะแบบสนุกอะครับ ก็เลยเตรียมโชว์แล้วก็เตรียมแบบ บิวบิวตัวเองให้แบบให้แบบเออวันนี้อะจะสนุกมาก ๆ ครับ
One, two, three, four. This เคยดู Birthday ปีที่แล้วโอ้งานยิ่งใหญ่มาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากมาสักครั้ง ปีนี้ก็ได้มาแล้วนะ
ต้องจัดเต็มทุกงานอยู่แล้วค่ะโดยเฉพาะงานนี้เป็นพิเศษเลยค่ะ
หน้าผมจึ้งๆก่อนแล้วหน้าผมชุดจึ้งๆก่อนมาเต็มกว่านี้แน่นอน ก็บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ onsite ออนไลน์ก็ดูได้เหมือนกัน บอกเลยว่าจัดเต็มถึงทะลุจอ เหมือนไปเต้นข้างๆคุณที่บ้าน
เป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้มาร้องเพลงในเป็นงานที่ดูยิ่งใหญ่มาก แล้วผมเองก็ค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นครั้งแรกที่ผมได้เอาเพลงทฤษฎีสิบเอ็ดเดือนของผมมาร้องที่สยามด้วยตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ต้องแบบ
ใช่ครับ
รอติดตามเหมือนกัน
ก็ฝากเอาใจช่วยแล้วกันครับ
เราเตรียมโชว์สุดพิเศษมาแน่นอนครับ เพราะว่านี่นะครับ Nine Entertain Birthday ยี่สิบสอง ปีนะครับ เป็นอะไรที่ special มาก ๆ เพลงเราก็ต้องเป็นเพลงที่ special แน่นอนครับ เคยมาเคยมาเมื่อปีที่แล้วครับ รู้สึกว่าคนเยอะมาก ๆ ในปีนั้นเราก็ตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่าเราก็เพิ่งออกเพลงใหม่เหมือนกันตอนนั้น วันนี้ Nine Entertain ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นี่มีเวทีออกมาด้วยมาแบบเดินแคทวอล์กได้เลย ไม่ใช่มีแค่ผมนะครับ มีทั้งศิลปินอีกมากมายนะครับ มีอ่านในสังกัดเรานะครับ ก็มีพี่เต้าอู๋ ออฟโรดนะครับ มีบูมสหรัฐนะครับ แล้วก็ มีพี่แจมรัชตะนะครับผม
พวกเราอาล่ามีท่าเต้นใหม่ interlude ใหม่มาฝากทุกคนด้วย
เพื่อ Nine En เลยนะคะจำได้เลยว่าตอนตั้งแต่เราเดบิวต์มา Nine Entertain เป็น เวทีแรกเวทีแรกเลยที่พวกเราได้มา perform ค่ะ
รู้สึก happy มากเลยค่ะที่ Nine Entertain มาชวนพวกเราอีกรอบนึงนะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นโอกาสแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยที่ชวนพวกเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่นี่คือเป็นความพร้อมนะฮะของฝั่งศิลปินนะครับผม แต่ว่าอีกหนึ่งความพร้อมก็คือผู้ที่มาร่วมสนุกนะครับทำ e-card Nine Entertain Birthday ของเราครบรอบ ยี่สิบสอง ปีนะครับ
ค่ะ
สิบ คนที่ได้รับสิทธิ์ หนึ่ง สิทธิ์เนี่ยสองที่นั่งเขาเข้ามารับบัตรกันไปเรียบร้อยแล้วด้วย
ถูกต้องนะคะ ก็ร่วมสนุกกันผ่านทาง ไลน์ Official ของ Nine Entertain ค่ะ แล้วข้อความที่ทุกคนส่งมา จอที่เราเห็นเมื่อกี้ใหญ่ๆ เดี๋ยวข้อความเหล่านั้นจะไปขึ้นอยู่บนจอนั้นแน่นอน
โอ้โห
ทุกคำอวยพรทุกข้อความเลยนะคะ
ครับ
ไม่ต้องห่วงเลยนะ แล้วก็นอกจากนั้นผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยก็จะได้เข้าร่วมงานในโซน วี ไอ พี ของเรา ปีนี้เรามีโซนพิเศษ
โอ้โห
ที่นั่งอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้สิทธิ์ละ สอง ที่นะคะ ขอบคุณสำหรับกิจกรรมดีๆ ที่มีการแจกบัตรเข้าร่วมงาน แล้วก็ได้ทำบุญร่วมกันแบบนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรเลยจริง
ใช่
ๆนะคะ รอดูบนจอนะ
ครับผมนะฮะเห็นเขาบอกว่าอ่ะเขาบอกว่ามีความพร้อมนะฮะหรือว่าความดีใจของคนที่ได้รับสิทธิ์นี้ด้วย
อ่าอยู่ วี ไอ พี
ไปดูหน่อยว่าเสียงของเขาความรู้สึกที่จะได้โซน วี ไอ พี เนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
Happy Birthday นะคะ ยี่สิบสอง ปี Nine Entertain นะคะ ก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆ ที่ให้มาเจอศิลปินที่เรารักนะคะ แล้วก็ เห็นจัดทุกปีเลย ยิ่งใหญ่ทุกปีเลย
ชอบกิจกรรมแบบนี้มากค่ะ คือศิลปินเยอะมากๆ แล้วก็เหมือนได้มาอยู่ในกลางกรุงด้วย อยากให้ทุกคนนะคะ ได้เห็น Nine Entertain ว่าจัดงานดีๆแบบนี้ ขอให้มีไปทุกๆปีและก็ตลอดไปนะคะ
สู้นะคะน้องกราฟ วันนี้ทำให้เต็มที่เลยค่ะ แม่ๆรอเชียร์อยู่นะคะ
วันนี้มาให้กำลังใจต้าอู่ออฟโรดเป็นพิเศษนะคะ ขอให้ต้าอู่ออฟโรดทำออกมาให้ดีที่สุด เป็นกำลังใจให้อยู่ด้านล่างเสมอนะคะ แล้วก็ขอให้ศิลปินทุกท่านเต็มที่กับสนุกความสนุกในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ สู้ๆนะครับน้องกราฟ
สวัสดีค่ะ น้องปันมาตั้งแต่กี่โมง
อ่าถึงนี่ตีห้าห้าสิบเรามาเชียร์ศิลปินหลายคนมากเลยวันนี้คือแบบมาแน่นแบบจัดเต็มเลย Nine Entertain คือสุดยอดมากๆเลยปีนี้คือแบบ the best ที่สุดเลยเพราะว่าศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยตัวท็อปของทั่วฟ้าเมืองไทยเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็น LYKN PERSES ลำไยอย่างนี้เป็นต้นนะคะแบบคือมันสุดยอดมากๆเลยค่ะ Nine Entertain ปีนี้คือแบบคือคือเลิศนะคะพี่
อืม
กราบนะฮะ
ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ
คือจริง ๆ แล้วทีมงานของเราเนี่ยบอกว่าจริง ๆ พอหลังจากที่ทีมงานเราไป set up นู่นนี่เนี่ยรู้สึกว่าจะมีแฟน ๆ บางส่วนมาเก้าโมงเช้าแต่ไม่ไม่มีมาเร็วกว่านั้นก็คือน้องคนเมื่อกี้นี้มาตั้งแต่ตีห้าห้าสิบ
ใช่ ถูกต้อง ถูก ตกใจเลยเมื่อกี้อ่านอีกทีนึงเขาบอกว่ามาเก้าโมงแต่คนเมื่อกี้มาเช้ากว่านั้นอีกก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เราเปิดพื้นที่นะคะ
โอ้โห
ก็มีหลายๆคนมารอตั้งแต่ก่อนเปิดแล้วพอเปิดปุ๊บเนี่ยก็เข้ามาจับจองพื้นที่กันเต็มที่เลยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ตั้งใจมาร่วมงานกันในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะฮะเนี่ยโอ้โห
คืองานเราอะเริ่มเที่ยงนะคุณผู้ชม
ครับ
เริ่มเที่ยง ซึ่งอันเนี้ยคือช่วงเช้า
ช่วงเช้า
มากันก่อนที่ยังไม่มีศิลปิน ไม่มีใครมาแต่เรียกว่ารีบมาจองพื้นที่กันข้างหน้าเพราะว่า line up ศิลปินของเราในวันนี้มันแน่นจริงๆโอ้นี่ต้องขอบคุณในความพร้อมของทุกคนแล้วก็ในกำลังของทุกคนมากๆเลยที่ตั้งใจมาร่วมกับเราในวันนี้นะคะ
แน่นจริงๆนะฮะโอ้โห โอ้โห นี่ต้องขอบคุณกำลังใจจากแฟนๆจริงๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับเช่นเคยครับเพราะว่าทุกๆปีนะฮะทางอสมทเนี่ยยังเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษานะครับก็อยากจะขอเรียนเชิญนะฮะแฟนๆรายการเนี่ยมาเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็เป็นพันธมิตรมาส่งต่อสิ่งดีๆให้กันนะครับโดยการร่วมสั่งซื้อนะฮะแต่ถ้าวันนี้ไปที่งานไปซื้อที่งานได้เลยนะครับนี่อาร์ตทอยที่บอกตัวตนของนุนิวในสามจังหวะสำคัญของชีวิตนะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะมอบเป็นทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาแพทย์ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับผ่านมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครับ
นี่หน้างานนี้เลย ซึ่งโปรเจกต์นี้อย่างที่ทราบกันนะคะว่าน้องนุนิวไม่คิดค่าตัวสักบาทเพราะว่าอยากจะร่วมส่งต่อโอกาสทางการศึกษาค่ะแล้วก็ในงานอย่างที่เห็นเลยนะคะเรามีบูธสำหรับการจำหน่ายอาร์ตทอยบูธเปิดตอน สิบโมงเช้านะคะก็ชมคอนเสิร์ตกันแล้วอยากจะพาน้องนุนิวกลับบ้านไปด้วยก็ได้เลยนะคะหรือว่าใครที่ไม่สะดวกมาที่งานก็ยังสามารถสั่งซื้อได้ที่ทาง
อ่า
All Online ค่ะร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาโทร หนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง กด สอง ได้เลยนะคะ
นี่คุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะก็เตรียมตัวกันได้เลยตรงดิ่งไปเลยนะครับ ที่พาร์คพารากอนศูนย์การค้า SIAMPARAGON กับงาน MCOT X SIAMPARAGON Present ไนน์เอ็นเตอร์เทน Birthday Festival ฉลอง ยี่สิบสอง ปีนะครับผมเต็มอิ่ม สิบ ชั่วโมงตั้งแต่เที่ยงจนถึง สี่ ทุ่ม โอ้โห
สู้ๆค่ะทุกคน
เราเราไปเลยไหม
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราตามไป
ไม่ได้
เดี๋ยวเราสองคนก็ไปเหมือนกันนะคะแต่ว่าเรามีหน้าที่ที่ต้องบอกเล่าความแซ่บของคนนี้ก่อนพี่เต๋อได้ค่ะว่าเมื่อคืนไปมาแซ่บไหมยังไงไหนเล่า
ครับ ใช่ แซ่บมากๆโอ้โห
เห็นมากับเนื้อกับตามันเป็นยังไงเล่าสิ
พูดถึงนี่ก็คือพี่เป้ยปานวาดนะครับ
ค่ะ
คนนี้ก็รู้อยู่แล้วเนี่ยนะว่าจริงๆแล้วเป็น
โอ
โอ้โห
้
เจ้าแม่สายแซ่บอยู่แล้ว
โอ้ว้าว
เมื่อวานนี้นะฮะเขาไปงานร่วมงานเป็นงานกาล่านะครับผมสำหรับภาพยนตร์เขย่าวขวัญแนว
โอ้โห
body horror นะฮะซึ่งโอ้โหโด่งดังมาจากคานตั้งแต่ช่วงพฤษภาแล้วนะฮะ The Substance นะฮะสวยสลับร่างอันนี้ชื่อไทย ท้าทายเรื่องของค่านิยมความงามในเรือนร่างของผู้หญิงนะฮะแล้วการตีกรอบมาตรฐานทางสังคม แต่ต้องบอกว่าคือตัวหนังเนี่ยมันพีคมากๆและคุณควรจะต้องไปชมในโรงภาพยนตร์นะฮะการตีคุณภาพด้วยรางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเทศกาลหนังเมืองคานส์นะฮะปี สองพันยี่สิบสี่ เข้าฉาย ยี่สิบหก กันยายนนี้ แต่ไปเจอพี่เป้ยจะคุยเรื่องหนังอย่างเดียวก็ไม่ได้
โอ้โห เพราะว่าเขามาแซบขนาดนี้ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหม
เออ
เห็นพี่เป้ยในวันนี้นึกย้อนกลับไปในยุคพี่เป้ยเป็นนางเอกจัดจ้าดาดัดของพี่ไอซ์จรัญยูอะมันเหมือนเดิมมากเลยพี่เต๋อ
เหมือนเดิมเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรดีเออ
เหมือนสตาร์ฟไว้อะ งงมาก
เหมือนหยุดเวลาเอาไว้อะ
ทำไมถึงสวยแซ่บขนาดนี้เราก็เลยต้องถามถึงการกลับมาทวงบัลลังก์นะคะ ของความเป็น sexy star ตัวแม่ในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีค่ะ เพราะว่าเราเห็นมาเรื่องของการถ่ายแบบไงถ่ายแบบบนเตียงคู่กับนายแบบที่โอ้ยน้อยชิ้นมากเลยอะใส่แค่แบบชุดชั้นในอย่างเงี้ยโอ
โอ้โห เออ เนี่ยโอ้โหดูถามความแซ่บพริกกี่เม็ดพริกกี่เม็ด
้ โอ้โหโอ้โห คือ
เออ
คือมันแซ่บไปหมดเลยขนาดแม่ใส่ชุดเต็มแต่แม่ก็ก็ยังดูแซ่บอยู่ดี
เออแต่แม่เป้ยเขาก็บอกนะครับบอกว่าก่อนถ่ายเนี่ย ไปขออนุญาตขออนุญาตใครรู้ไหมไปขอลูกชายน้องโปรดเรียบร้อยแล้วนะฮะเปิดภาพในแบบให้ดูด้วยนะครับผมถึงจะมีอาการประหม่านะฮะแต่ก็เขาบอกว่าเป็นแบบอาการประหม่าแบบสั่นสู้นะฮะเพื่อทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับก็บอกว่าภาพที่มันแอบแซบเนี่ยนะฮะหรือว่าภาพแซบๆแบบนี้เนี่ยก็เก็บเอาไว้ดูเองนะฮะ
ใครเอ่ย อ๋อ <laughs> เออไม่ได้ให้ลูกดูทุกรูปให้ลูกดูว่าบางรูปที่ผ่านว่าเอ้ยไหนน้องโปรด
อ่า
คิว ซี ซิผ่านไหมลูกน้องโปรดก็ให้ผ่านนะคะซึ่งตอนนี้ภาพก็ปล่อยออกมาแล้วก็ได้ให้ลูกชายแล้วก็ลูกสาวดูแล้วส่วนลูกสาวน้องปรินเนี่ยบอกว่าว้าวถึงกับร้องว้าวเลยนะบอกว่าอยากให้คุณแม่ใส่วิกเนี้ยมารับที่โรงเรียนหน่อย
เออ โอ้เป็นมาอีกสไตล์หนึ่งนะ
อีกลุคหนึ่ง
อีกลุคหนึ่งนะ ครับผม
New mom new mom
นะฮะส่วนกระแสที่บอกว่ายิ่งโสดยิ่งแซบเนี่ยพี่เป้ยบอกว่าโอ้ยไม่น่าจะเกี่ยวนะฮะเพราะว่าแซบมานานแล้วค่ะนะฮะก่อนจะบอกว่าจะถ่ายงานแบบแซบเนี่ยก็คงต้องเบรกแค่นี้นะฮะพอนะจ๊ะแต่อีกเรื่องราวดีๆนะฮะที่แม่ถึงแม้ว่าแม่เป้ยอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับก็ยุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาแต่ก็ยังทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่ดีสำหรับลูกๆนะฮะ
เอ้า ค่ะ
ล่าสุดคุณป๊อปนิธิเนี่ยเขาก็ร่วมฉลองวันเกิดนะครับผมให้กับน้องปาลินลูกสาวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นด้วยนี่
อืมก็เป็นความสัมพันธ์ที่โอเคแล้วก็ลงตัวนะคะ อะไรที่ทำให้ลูกมีความสุขตนเองก็ยินดีแล้วก็ตั้งใจมากๆ เขาบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยมีทริปที่จะไปต่างประเทศเป็นครอบครัวด้วยกันด้วยนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีการตกลงเรื่องเวลาการเจอกันของคุณพ่อคุณลูกคุณแม่คุณลูกกันเรียบร้อยแหละ ตอนนี้คือคุยกันดีมากๆ คุยกันได้หมดเลย แล้วก็สบายใจกับกันและกันมากๆเลยค่ะ
ก็ดีนะคะ happy ดีค่ะคือคือจริงๆเราจัดวันเอ่อจัดวันเกิดกันที่บ้านรอบนึงแล้วก็คุณป๊อปก็มาร่วมด้วยค่ะคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันโอเคมากๆและลงตัวมากๆแล้วเด็กๆก็มีความสุขค่ะบรรยากาศในบ้านคือสิ่งสำคัญเพราะว่าคือลูกเราอยู่ด้วยอ่ะเป้ยว่าเป้ยว่าสิ่งที่เราจะต้องนึกนะตอนนี้นึกถึงตอนนี้ก็คือความรู้สึกของลูกอะค่ะอะไรที่ทำให้ลูกมีความสุขได้แล้วก็เลือกที่จะทำอย่างนั้นอันนี้ไม่ใช่แค่เป้ยนะคะรวมถึงคุณป๊อปด้วยประมาณสองเดือนที่แล้วมีไปเดินห้างพร้อมกันบ้างค่ะก็ไปซื้อของให้ลูกก็เลยไปพร้อมกันคือนานๆจะเป็นสักครั้งอะค่ะเดี๋ยว ก็จะมีทริปไปต่างประเทศด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องงงนะคะ <laughs> ก็คือเป็นหน้าที่ทำทำตามหน้าที่ปกติของการเป็นพ่อแม่ที่ดีของเด็กๆค่ะ เอาเราค่อยไปหยิกกันหลังบ้านค่ะ <laughs> เวลาออกสื่อแล้วก็ยิ้มให้กันล้อเล่นล้อเล่นเมื่อก่อนเคยคิดว่า ไม่น่าจะทำได้เพราะว่าเคยเห็นนักแสดงท่านอื่นดาราท่านอื่นทำก็ในใจก็คิดว่า ตัวเองไม่น่าไม่น่าจะทำได้แน่ๆแต่พอมันถึงจุดๆหนึ่งแล้วอ่ะ อยู่ๆก็ทำได้เฉยเลยอ่ะ <laughs> ดีใจค่ะแล้วรู้สึกแบบ มันดีจังมันดีจังแล้วก็ทุกวันนี้เป็นกลายเป็นว่าอยากจะคุยอะไรก็คุยได้หมดเลยแล้วก็อยากจะพูดอะไรอยากจะขออะไรอย่างเงี้ยก็มันดีจังมันคุยกันง่ายขึ้นค่ะ สบายใจขึ้นค่ะแล้วคือจริงๆคือ มันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ไม่ได้เลยถ้าเกิดคุณป๊อปไม่ให้ความร่วมมือกับเราด้วยอะเนาะก็ต้องขอบคุณเขาด้วยอะค่ะ
นี่น่ารักนะฮะถึงแม้ว่า
อืม เรียกว่าถอยกันออกมาคนละก้าว
อ่า
แต่ว่าสบายใจกว่าเดิม
ใช่แต่ว่าก็ยังทำหน้าที่ของการเป็นคุณพ่อและคุณแม่ที่ดีนะครับผมแต่พูดถึงเรื่องความแซ่บนี่เมื่อวานพอดีพอดีเลยผมกำลังจะไปรอถ่ายรูปอยู่นะฮะแล้วก็แม่เป้ยก็เดินผ่านมาผมก็สวัสดีเขาแม่เป้ยก็บอกอุ้ยยินดีที่ได้เจอนะคะคือเราก็ยืนตาค้างแบบโอ้โห
เนาะ ค่ะ
นี่คือแม่เป้ยที่มีลูกสอง ในวัยนี้
สวยเนาะ
สมบูรณ์แบบผมใช้คำว่าสมบูรณ์แบบดีกว่า
จริง สุดยอดแล้วก็ดู
โอ้โห
มีความสุขด้วยนะคะ ยังไงก็รอติดตามความแซ่บของแม่เป้ยอีกนะ
ครับ
ถึงแม้แม่เป้ยบอกว่าจะนานๆทีแต่เดี๋ยวจะรอดูค่ะ
เออ ใช่แล้วครับผมอ่ะมาต่อกันถึงอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของเกรียนคีย์บอร์ดเรื่องนี้เนี่ยแหมก็ยังเกิดมานะแล้วหลายคดีความมันก็ยังค้างคากันอยู่นะฮะรวมไปถึงคดีความจากเรื่องของเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยนะฮะที่มันเกิดขึ้นกับคุณตั๊กบงกชนะครับที่ออกมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเองด้วยกฎหมายนะครับหลังจากเข้ามาถูกถูกเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยคอมเมนต์โดยใช้คำหมิ่นประมาทนะฮะซึ่งเรื่องนี้คุณตั๊กเขาบอกเลยว่าไม่ขอไกล่เกลี่ย
อืม ก็ยังเนาะ โอ้ย อืม
ล่าสุดเมื่อวานนี้ฮะที่ศาลอาญามีนบุรีก็ได้มีคำตัดสินนะครับให้ตั๊กบงกชเนี่ยเป็นฝ่ายชนะคดีฟ้องหมิ่นประมาทเรื่องถูกคอมเมนต์โดยใช้คำหมิ่นประมาทด้วยเรื่องการแต่งงานใช้ชีวิตคู่การพูดหรือแสดงความคิดเห็นที่เป็นการใส่ร้ายใส่ความและไม่เป็นความจริงทำให้ผู้ถูกเอ่อทำให้ผู้ถูกหมิ่นประมาทเนี่ยเกิดความเสียหายและถูกเข้าใจผิดได้นะฮะ
โดยจำเลยได้รับสารภาพหมดทุกกรณีนะคะศาลเลยมีคำตัดสินให้จำเลยที่หนึ่งค่ะต้องทำการโพสต์กล่าวข้อความขอโทษมีกำหนดระยะเวลา สามสิบ วันและศาลจะพิพากษาส่วนอาญาต่อไปนะคะส่วนจำเลยที่สองไม่มาตามนัดศาลได้อนุมัติออกหมายจับเป็นลำดับต่อไปแล้วค่ะซึ่งพี่ตั๊กเนี่ยก็บอกนะคะว่าสำหรับในการยื่นฟ้องเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดในครั้งนี้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่ใช่ความโกรธส่วนตัวเพื่อให้กลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ยตระหนักรู้ในสิ่งไหนที่ควรทำหรือสิ่งไหนที่ไม่ควรทำและเพื่อให้บุคคลเหล่านี้เนี่ยไม่ไปใช้ถ้อยคำใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นต่อไปในอนาคตนั่นเองนะคะก็อ่ะบอกเลยว่า คิดจะเม้นนึกถึงศาลไว้อย่างที่เราบอก
อ่า จ้ะนะฮะก่อน
คิดจะเม้นคิดถึงเงินในบัญชี
ก่อนหน้านี้เนี่ยคือเราจะพูดเสมอว่าคิดจะเม้นคิดถึงแมทตอนนี้โอ้มันเลยจุดนั้นมาแล้วอ่ะคือตอนนี้คิดจะเม้นน่ะคิดถึงศาลเลย
มันเลยแล้ว จริงคิดถึงศาลเลยว่าเราจะไปนั่งอยู่ยังไงเมื่อเราต้องขึ้นศาล
นะฮะ อืม แล้วหลาย
เราจะทำหน้าอย่างไร
แล้วต้องบอกเลยว่าศิลปินเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะทุกคนผมเชื่อเลยว่าแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาไม่ยอมความแล้วนะฮะเวลาที่คุณเข้าไปพิมพ์คอมเมนต์อะไรที่มันไม่ดีหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ที่มันเข้าข่ายกันไปล่วงละเมิดเขาอะ
ดูหมิ่น อืม
เออนะฮะ
นะก็เรื่องนี้ สองพันยี่สิบสี่ เราก็ยังพูดกันอยู่ทุกปีนะคะว่าคิดจะเม้นคิดถึงเงินในบัญชีไว้นะคะ
ครับผม และก็ศาลครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะอ่ะคราวนี้ครับผมซอยเก้าของเรานะครับคึกคักเช่นเคยฮะศิลปินเข้ามาพูดคุยแล้วก็ฝากผลงานกันเยอะเลยครับ
เมาหมอย ซอยเก้า หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
คงไม่ใช่พี่น้องมั้งจูบกันเมื่อคืนหอมกันตอนที่ตื่นจบกันแบบพี่น้องครับความสัมพันธ์แบบไม่นับว่าเป็นแฟน
เอาใจคนยุคใหม่กับความสัมพันธ์ที่รักสนุกแต่ไม่ผูกพัน นักร้องหนุ่มไฮดิวที่ครั้งนี้ออกซิงเกิลโซโล่กับเพลงอยากได้พี่น้อง แนว trap pop ฟังได้ทุกเพศทุกวัยสำหรับใครที่ต้องการมีรักแบบไม่ผูกมัด ความชัดเจนมาสุดก็แค่พี่น้อง หาฟังได้แล้ววันนี้นะจ๊ะ
I've got my heart made whole by a one of a kind, but I still need a lot of loving and a talk to I used to be now.
สามหนุ่มโอลินแมตตี้บลูศิลปินพลังบวกก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ ten thousand Miles เพลงภาษาอังกฤษล้วนๆ ฟังสบาย บอกเล่าเรื่องราวของหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปี ที่ก้าวเดินกว่า หนึ่งพัน ไมล์ผ่านเรื่องราวเพื่อตามหาตัวตนและตามหาความสุข จนสุดท้ายก็รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไปหาฟังแล้วก็ร่วมตามหาตัวเองได้แล้ววันนี้นะจ๊ะ
ดีดี
เธอไม่ต้องลำบากแค่เป็นตัวเองอย่างนั้นบอกเลยฉันคือคนที่เธอต้องการ Let me be your boy
สาดความแซ่บกระแทกตากันไปเลยหกสาวดารุณีที่มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ Let Me Be Your Boy ถ่ายทอดพัฒนาการของหกสาวที่โตขึ้นแข็งแรงขึ้น พร้อมกับจังหวะดนตรีและท่าเต้นที่สาวๆ ออกปากว่าเป็นงานหินสุดๆ ส่วน เอ็ม วี ยังสะท้อนตัวตนของหกสาวตั้งแต่เสื้อผ้ายันศักยภาพที่พวกเขาน่ะไม่มีกั๊กแฟนๆ นั้นติดตามได้ที่ YouTube ดารุณี Official นะจ๊ะ
ที่สุดอะ